สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตามน้องนิว น้องนิวฝันเห็นตาที่ตายแล้วมาบอกเลข2ตัวหางเดียวพี่น้องเอาไปรับส้มรับฟังเลยค่ะน้องนิวเพิ่นให้เลขตัวใดไปเลยค่ะ วันนี้มาตามน้องนิวพี่น้องงวดที่ผ่านมาน้องนิวบอก46เอาเลขออก64พี่น้องเอ้ยกระซำถูกพี่น้องเนาะอันนี้ตามต่องวดพี่น้อง1 ตุลาคม68พี่น้อง น้องนิวคือบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก
โรงเรียนบ่เข้า
เรียนบ่เข้าก็อีหลาบ่ค่อยสบายเนาะ อีหลาบ่สบายไข้ไปลูก
อ้าง
อย่างงี้เพิ่นไอเป็นเลือดเนาะ ว่าเพิ่นไอเป็นเลือดเพิ่นก็เลยไปหาหมอกินยาเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องวันนี้เพิ่นไปโรงเรียนแล้วคุณครูเป็นหยังคุณครูเป็นหยังโรงเรียนคือบ่เข้า
คุณครูเพิ่นมาที
นี่มาตามน้องนิวพี่น้อง น้องนิว FC หลายคนก็บอกมี FC อยู่ชลบุรีพี่น้องเพิ่นโทรมาหาแม่น้องดาเพิ่นไลน์นะพี่น้องโทรทางไลน์มาแม่น้องดาตามน้องนิวให้หน่อยน้องนิว ให้เข้าจริงๆแต่ผมไม่ได้ซื้อนะแต่งวดนี้ผมจะไม่ปล่อยผ่านพี่น้องเพิ่นว่าเอ้า น้องนิวงวดนี้อีลาฝันไป
ฝันแล้ว
อีลาฝันแล้ว อีลาฝันว่าจังไดลูก
65ฝันว่าพ่อใหญ่มาบอกเลข
ฝันว่าพ่อใหญ่เจ้านี่ตายไปแล้วบ่ลูกหรือยังจังได
ตายไปแล้ว
พ่อใหญ่เจ้าตายไปแล้วแล้วมาเข้าฝันเจ้าบ่อ๋อฝันจังไดลูกเอาเรา FC ฟังดู
ฝันว่าเลาหามาเข้าร่างหลาน
อ๋อเราฝันว่าเรามาหา มาหาแล้วเราเลยบอกเลขบ่หรือจังได เอาบอกต่อเลยว่า FC ฟังเลยลูก
แล้วเลาเว้าว่า65
อ๋อในความฝันว่าได้ว่าพึ่งว่าเราอายุ 64มันบ่ลูกแม่นบ่
โดย
เราอายุ64แต่เราบอกอีหลาว่าเลขออก65อ๋อ น้องนิวว่าฝันเห็นตาพี่น้อง65ตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง6556พี่น้องเลย เราได้บอกบนบอกลางบ่ลูก
บอก
บัดนี้มาแล้ว ก็คือว่าอีหลาบ่สบายเนาะบ่สบายเลยฝันเห็นตาลูกเนาะ
โดย
เลยฝันเห็นตา ตาเลยมาบอกเลข ว่าเลขสิออก65บ่บอกบนบอกลางจ้อย ตาอีหลาก็อายุ65เนาะตาที่ตายไปแล้วอายุ64พี่น้องเสียดายพี่น้องตาเพิ่นอายุ64เพิ่นมันออกไปแล้วมั้ยพี่น้อง อายุตา เพิ่นพี่น้องแต่ว่ามันออกไปแล้วนะพี่น้อง ออกไปแล้วก็ออกอีกได้นะพี่น้องเนาะอ้าวพี่น้องนิว ฟันสำนีติลูก
โดย
ฟันสำนีเนาะอ้าวสรุปพี่น้อง น้องนิววันที่1 ตุลาคม68น้องนิวฝันเห็นตาพี่น้องน้องนิวบ่ค่อยสบายพี่น้องเพิ่นก็เลยฝันเห็นตาเพิ่นเพิ่นว่าทันว่าตามาหาพี่น้องตาเพิ่นมาหาแล้วตาเพิ่นบอกเลขสิออก65พี่น้อง ส่วนอายุของคุณตาคือ64พี่น้องเด้อ64ก็มันออกไปแล้วพี่น้องแต่บ่แน่เนาะออกแล้วก็ออกอีกได้พี่น้อง น้องนิวเพิ่นก็บอกว่าตาเพิ่นบอกสำนี่พี่น้องแล้วก็บ่ได้บอกบนบอกลางนะพี่น้องแคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อ สรุปเลขของน้องนิวนะคะน้องนิวเพิ่นฝันน้อยๆพี่น้องฝันเห็นตาพี่น้องตาเพิ่นได้เสียชีวิตลงไปแล้วเป็นหลายปีแล้วพี่น้องน้องนิวว่าฝันเห็นตามาบอกเลข65ตัวเดียวหางเดียวพี่น้องส่วน56แม่น้องดากลับให้พร้อมพี่น้องเพราะว่าเลขบ่หลายหางพี่น้องส่วนอายุคุณตาที่เพิ่นตายไปแล้วอายุ64ปีพี่น้อง เอาก็ขอบคุณน้องนิวหลายๆที่ให้แนวทางของ FC มีโชคมีลาภกับน้องนิวนะคะ น้องนิวเพิ่นก็บ่ค่อยสบายพี่น้องเพิ่นเป็นไข้ เพิ่นหากับฝืนตัวเพิ่นก็ไปโรงเรียนพี่น้องกลับมาจากโรงเรียนก็ไปโรงเรียนก็รู้สึกว่าไปแล้วบ่ได้เข้าแล้วลูกคุณครูบ่อยู่คุณครู ได้ไป ไอ้ธุระอิหยังนะพี่น้องได้ไปทำธุระอิหยังก็เลยนักเรียนก็เลยได้พากันกลับมาพี่น้องเอ้า ก็ขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องนิวนะคะ ขอให้ถูก2ตัวตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องพี่น้อง น้ำสิท่วมเที่ยงหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ น้องสมเพิ่นได้อันนั้นมาพี่น้องได้หน่อไม้ สองยอดก็เหลือกินแล้วจะเอาอย่างไร พี่น้องน้ำเซมากพี่น้องนี่แหละก็เรียก เซจำพรพี่น้องนี่แหละเขาจะเรียกเซจำพรพี่น้องปูนไหลปูนไหลไปหอดแก่งกอกไปหอดปูนไหลไปตกแม่น้ำโขงพี่น้องนี่แน่น้ำเส้นนี่พี่น้องจะไปตกแม่น้ำโขงพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่าประเทศไทยเขาเอิ้นจะเอิ้นน้ำชีนะพี่น้องแต่บ้านแม่ดาเรียกแม่เซจำพรพี่น้องพูดเด้อความกว้างมันพี่น้อง โอ้แต่ญาตินี่พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องน้ำก็จะบ่อยากแม่ว่าจะบ่อยากเข้าใกล้พี่น้องย่านตะพังมันเจือนลงมาพี่น้องถ้าเจือนลงมาเรียบร้อยเลยเด้นี่พี่น้องเลย นะ โอ้น้ำโป้พี่น้อง โอ้ดูพี่น้อง ความกว้างของน้ำปูนโป้ สุดลูกหูลูกตาโป้พี่น้องโป้ เป็นตาญาตินะพี่น้องเลย ความเลิกมันต้องเว่าถึงพี่น้องเลยความเลิกนะ แต่ก่อนแม่ของดาต้องนั่งเรือพี่น้องนั่งเรือข้ามฟากเลยพี่น้องนั่งเรือข้ามฟากไปนาพี่น้องต้องนั่งจากฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปฝั่งพุ่นพี่น้องนาแม่ของดาอีกอยู่ฝั่งพุ่นพี่น้องปุ่น อยู่ฝั่งพุ่นปุ่น ต้องเลยข้ามน้ำไป ข้ามน้ำบ่แล้วบ่ยังบ่ได้เข้ามาดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปยากมายาก แต่ว่าสมัยนี้มันก็ มันมีทางอีกทางหนึ่งพี่น้องตอนนี้เขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่พี่น้องเฮาก็บ่ต้องเดินทางโดยน้ำมันก็สะดวกสบายพี่น้อง ก็ใครกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนอุ้ยขี่พี่น้อง แต่ก่อนเนี่ย บ่อยากเว้าถึงพี่น้องแล้วก็ชูชีพก็มีพี่น้องเอ้ยนางเรือนี่ เปรียบเทียบเป็นน้ำโขงได้น้ำแม่น้ำคลองได้เลยพี่น้องความกว้างมันกว้างเลยพี่น้อง นะ น้องพุ่นละ อ่างน้ำซุยอ่างน้ำซุยบ้านเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ้านของแม่น้องอาดาพี่น้องเลย นี่เลยพี่น้อง นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะพี่น้องเด้อใกล้ๆหมู่บ้านของแม่น้องอาดา เป็นแหล่งท่องเที่ยวพี่น้อง ช่วงนี้น้ำหลายพี่น้องเพราะว่าหน้าฝนพี่น้องน้ำก็หลาย บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง ช่วงนี้น้ำขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย น้องเมื่อนี้แม่งดาได้มีโอกาสมา นั่นใกล้ๆหมู่บ้านแมงดาพี่น้องมันมีลิงพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ลิงพาเด็กๆมาดูลิงพี่น้องนี่เด็กๆนั่งกันตาห้อยอยู่นี่ เด็กๆเด็กๆพากันมานั่ง <laughs> เด็กๆพากันมาดูตรงนี้ก็มีแบ้พี่น้องนี่ มีแบ้ พูดพี่น้องลิง
เฮ้ย ไม่ได้ มันขึ้นต้นไม้
พากันนั่งหาหาวพี่น้องลิงก็ได้พุ่นนะ พวกมันอยู่ในต้นไม้พวกพี่น้องพุ่นนะ เรียกได้ลูกเรียกเรียกมันมาโอ้โหตัวนี้อุ้มลูกพี่น้องเนี่ย
มาลอง
บ้านแมงดามีลิงหลายพี่น้องในหมู่บ้านใกล้ๆกันพี่น้องห่างจากบ้านแมงดานั่งรถ5 นาทีก็ฮอดพี่น้องขา
ไม่ใช่มัน
ไหน
ว้าวว้าว
เด็กๆวันนี้มาดูอะไรกันคะ
ลิง ลิง
เด็กๆอันดาดูอะไรคะ
ลิงลิง
ไหนอ่านหน้ามันสิคะ
ไม่ขึ้นตรงนั้น
กาย
ขึ้นตรงไหน
ผุนว้าวผุนพี่น้องเห็นว่าต้นไม้
ว้าวว้าวว้าวทุ่งทุ่งทุ่งตาลาลาดูตาลาลาทุ่งทุ่งทุ่ง เฮ้ย
แม่กับลิงอยู่นำกันได้พี่น้องเลย
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ไอ้ปี โชคแม่
แม่กับลิงอยู่นำกัน
มันลูกมัน แม่มันแม่มันกับลูกแม่แม่
บ่ได้เอาเข่ามานำพี่น้อง มาถูสามตัวเนาะนั่งนอนหาหาวกันพี่น้อง
แม่ทำไมไม่ซื้อกล้วยอ่ะ
เนาะ
ซื้อกล้วยมาให้
ซื้อกล้วยให้มันกินเหรอลูก
ใช่
นะต้นไม้
แม่หนูหิวนมเปรี้ยวก็มีหิวนมเปรี้ยวเลยวะ แม่หนูหิวนมนี่มา นี่เอาอีกก่อนเลย นี่ นี่ นี่นี่นี่เล่นแมว